ถ้ารู้จักเปลี่ยนวิธีบอกเล่าจะขายแพงขึ้น 10 เท่าก็ยังได้ ทีนี้มาดูวิธีขึ้นราคาที่ผมภูมิใจนำเสนอมากที่สุดกันบ้าง มันเป็นวิธีขึ้นราคาด้วยการบอกเล่าข้อมูลเพื่อเพิ่มคุณค่าสามัญและคุณค่าเฉพาะตัวเข้าไปในสินค้าและบริการ วิธีนี้จะทำให้คุณขายแพงขึ้นได้ 2-3 เท่าเลย และถ้ารู้จักใช้วิธีนี้ให้เชี่ยวชาญจะขายแพงกว่าเดิมเป็น 10 เท่าก็ไม่มีปัญหา แน่นอนว่าคุณจะรู้สึกว่ามันยากมากๆ แต่นั่นเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวมากกว่าข้อเท็จจริง ขอให้คุณมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าทำตามแผนการขึ้นราคา พร้อมๆกับปรับทัศนคติของตัวเองไปด้วยนะครับ ก่อนจะพูดถึงตัวอย่างต่อไป ผมขอทวนเรื่องประโยชน์ของการขึ้นราคาที่เคยพูดไว้ในบทที่ 1 เพื่อเตือนความจำสักหน่อย ประโยชน์ที่เห็นได้ชัดของการขึ้นราคาคือมันทำให้คุณเหนื่อยน้อยลง เพราะเมื่อขึ้นราคาเป็น 2 เท่า แค่ขายให้ได้ครึ่งหนึ่งของที่เคยขายได้ก็กำไรเท่าเดิมแล้ว และถ้าขึ้นราคาเป็น 10 เท่า หากอยากได้กำไรเท่าเดิม คุณก็แค่ขายให้ได้ 1 ใน 10 ของยอดเดิมก็พอ เพราะเมื่อสัดส่วนกำไรต่อหน่วยสูงขึ้น ถึงจะขายได้น้อยลงก็ยังรักษาระดับรายได้เอาไว้ได้อยู่ดี แถมยังประหยัดเวลาและทรัพยากรได้อีกต่างหาก และถ้าคุณรู้จักเปลี่ยนวิธีบอกเล่าเพื่อเพิ่มคุณค่า จะขายแพงกว่าเดิมเป็น 10 เท่าก็ทำได้สบายมาก นี่เป็นวิธีขึ้นราคาที่ดีที่สุดและเป็นวิธีโปรดของผมด้วยครับ คุณยังจำได้ไหมครับว่าปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อราคาของสินค้าและบริการมากที่สุดคืออะไร ถูกต้องครับ มันคือคุณค่าของสินค้าและบริการ ไม่ใช่ต้นทุนรวมหรือราคาเปรียบเทียบ คุณค่าของสินค้าและบริการแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ก็คือสามัญกับเฉพาะตัว ลูกค้าบางคนเข้าใจในคุณค่าได้โดยไม่ต้องบอก แต่ก็มีอีกมากที่ยังไม่เข้าใจ เราก็เลยต้องบอกเล่าคุณค่าของสินค้าและบริการให้ลูกค้าได้รับรู้ จากนั้นก็สามารถทำการขึ้นราคาได้อย่างง่ายดาย นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมสินค้าและบริการที่ใกล้เคียงหรือเหมือนกันถึงมีราคาแตกต่างกันหลายระดับ กลยุทธ์ขายแพงด้วยการบอกเล่าคุณค่าใช้ได้ผลดีเป็นพิเศษกับของที่จับต้องไม่ได้อย่างบริการประเภทต่างๆ เช่น บริการให้คำปรึกษา ตัวแทน นายหน้า หรือที่ปรึกษาทางกฎหมาย แต่ใช้กับสินค้าที่จับต้องได้ด้วยเช่นกันนะครับ จำไว้ว่าผู้ขายสามารถกำหนดราคาสินค้าและบริการได้อย่างอิสระ บริษัทญี่ปุ่นส่วนใหญ่ขายถูกเกินไปเพราะมัวห่วงว่าจะแพงกว่าเจ้าอื่น ดังนั้นอย่าสนใจราคาเปรียบเทียบให้มากนัก คุณควรคิดว่าในเมื่อเจ้าอื่นขายถูก คุณก็ต้องขายแพงเพื่อสร้างความแตกต่าง โดยไม่ลืมเปลี่ยนวิธีบอกเล่าเพื่อให้ขายได้แพงขึ้น หากบริษัทอื่นแข่งกันขายถูก การขายแพงจะทำให้ธุรกิจของคุณเดินหน้าอย่างราบรื่นจนไม่น่าเชื่อ เพราะผู้บริโภคที่คิดว่าของแพงคือของดีนั้นมีอยู่ไม่น้อยเลย เรื่องน่าทึ่งที่ทำให้บริษัทรับสร้างบ้านเก่าแก่ได้ลูกค้าเพิ่มแบบปุบปับ เพื่อค้นหาข้อมูลที่จะนำมาเพิ่มคุณค่า ผมใช้วิธีไปเยี่ยมบริษัทของลูกค้าและสอบถามเรื่องต่างๆ ทั้งจากผู้บริหารและพนักงาน สิ่งที่ทำให้อดตกใจไม่ได้เลยก็คือบริษัทส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่าตัวเองมีข้อมูลล้ำค่า หรือปัจจัยหลักที่ทำให้ซื้ออยู่ในมือกันอยู่แล้ว ทั้งที่ผู้บริหารและพนักงานทุกคนต่างก็พยายามเพิ่มยอดขายให้กับบริษัท พยายามพัฒนาสินค้าและบริการให้ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ แต่กลับไม่ค่อยใส่ใจวิธีขายกันเท่าที่ควร บริษัทรับสร้างบ้านชื่อดังในแถบคิวชูเอง ก็เคยเป็นหนึ่งในนั้น บริษัทนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยเอโดะ แรกเริ่มเดิมที ก็ทำเป็นธุรกิจค้าไม้สำหรับก่อสร้างเป็นหลัก จากนั้นก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นบริษัทรับสร้างบ้านขนาดกลางที่เป็นที่รู้จักในระดับภูมิภาค จุดเด่นของที่นี่ก็คือใช้ไม้ท้องถิ่นมาสร้างบ้านที่เป็นเอกลักษณ์ในแบบของตัวเอง ราคาที่กำหนดไว้ก็เรียกได้ว่าพอๆกับบริษัทก่อสร้างใหญ่ๆ จึงถือเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จพอตัวอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามทันทีที่ได้ค้นพบข้อมูลบางอย่าง จำนวนลูกค้าของบริษัทก็เพิ่มขึ้นแบบพรวดพราด แถมยังขึ้นราคาได้สูงกว่าที่ตั้งใจไว้ในตอนแรกด้วย ผมรู้เรื่องนี้เข้าตอนที่ดูวิดีโอที่พูดถึงประวัติความเป็นมาของบริษัทในงานเลี้ยงครบรอบ 200 ปี ข้อมูลที่ว่าคือเจ้าของบริษัทรุ่นแรกๆคือผู้บริจาคไม้สร้างศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงที่สุดในภูมิภาค ผม โอ้โห สุดยอดไปเลย ไม้ที่สร้างศาลเจ้าเป็นของบริษัทนี้เหรอครับ คุณเอ ใช่ครับ ผม เอ๋ คุณเอรู้เรื่องนี้ด้วย แปลว่านี่เป็นเรื่องที่ทุกคนในบริษัทรู้กันอยู่แล้วเหรอครับ คุณเอ ใช่ครับ ทุกคนรู้เรื่องนี้กันหมด ผม อึ้งจนพูดอะไรไม่ออก ศาลเจ้าดังกล่าวเป็นที่นับถือของคนในภูมิภาคนี้มาก เรียกได้ว่าพอถึงเทศกาลชิจิโกซังทีไร ใครๆก็พาลูกจูงหลานไปที่นี่กันทั้งนั้น เทศกาลชิจิโกซังก็คืองานฉลองรับขวัญเด็กอายุ 3 ขวบ 5 ขวบ 7 ขวบ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 15 พฤศจิกายนของทุกปี ในวันดังกล่าวเนี่ยเด็กผู้หญิงที่อายุ 3 ขวบและ 7 ขวบ กับเด็กผู้ชายที่มีอายุ 3 ขวบ 5 ขวบจะใส่ชุดกิโมโน แล้วเดินทางไปยังศาลเจ้าพร้อมกับครอบครัวเพื่อขอพรให้มีสุขภาพแข็งแรงและอายุยืนยาว ผมเลยบอกไปว่า เวลานำเสนอสินค้าและบริการก็อย่าลืมบอกลูกค้าว่าบริษัทคือผู้บริจาคไม้สร้างศาลเจ้าแห่งนี้ พร้อมกับแนบหลักฐานประกอบ ปรากฏว่าเมื่อทำตามบริษัทก็ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นถึง 30% กรณีนี้เห็นชัดว่าสินค้าและบริการที่นำเสนอไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย แค่บอกเล่าข้อมูลเพิ่ม ยอดขายก็เพิ่มขึ้นถึง 30% และแม้แต่พนักงานที่ไม่เคยปิดการขายได้ก็ยังขายได้สำเร็จ ทำให้บรรยากาศในบริษัทกลับมาสดใสมีพลังขึ้นมาอีกครั้ง ที่น่าสนใจมากก็คือทุกปีจะมีลูกค้าร้องเรียนเข้ามาว่าประตูไม้บวมจนปิดไม่ได้ ซึ่งบริษัทก็จะขอโทษแล้วไปซ่อมให้มาโดยตลอด แต่พอเรียนรู้เคล็ดลับการบอกเล่าบริษัทก็เปลี่ยนมาพูดว่า เนื่องจากบริษัทเราสร้างบ้านโดยใช้แต่ไม้จากธรรมชาติ พอเวลาผ่านไปหลายปีเข้า ไม้ก็จะบวมขึ้นจนประตูปิดไม่ได้ แต่นี่คือเสน่ห์ของไม้ธรรมชาติครับ แล้วเราจะเข้าไปซ่อมให้ทุกครั้งที่มีปัญหา เราปูพื้นด้วยไม้ธรรมชาติที่หนากว่าไม้ของบริษัทอื่นมาก ต่อให้มีเด็กเล็กมาขีดเขียนก็สบายใจได้ครับ รอให้เด็กโตจนเลิกเล่นซนแล้วกรุณาติดต่อเข้ามา เราจะไปลบรอยขีดเขียนให้ ถ้ารู้จักเปลี่ยนวิธีบอกเล่า แม้แต่ข้อร้องเรียนก็ยังกลายเป็นคุณค่าเฉพาะตัวให้กับลูกค้าได้ และพอทำแบบนี้ลูกค้าก็เพิ่มขึ้น หลายคนถึงกับบอกว่าบ้านแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ต้องการบ้านแบบนี้จริงๆ ราคาเท่าไหร่ก็จะซื้อ บริษัทนี้นำข้อเท็จจริงที่เคยบริจาคไม้สร้างศาลเจ้าที่เป็นที่เคารพบูชาในพื้นที่มาเป็นข้อมูลเพิ่มคุณค่าทั้งคุณค่าสามัญและคุณค่าเฉพาะตัว ลูกค้าบางคนพอได้ฟังเรื่องนี้แล้วตัดสินใจซื้อทันทีเลยก็มี ดังนั้นคุณเองก็ควรลองมองหาว่ามีข้อมูลทำนองนี้อยู่ในมืออยู่แล้วหรือไม่ ถ้ามีก็ต้องรู้จักนำมาใช้ประโยชน์เพื่อให้ขายแพงขึ้นได้นะครับ กระดาษสาที่ขายหมดอย่างรวดเร็ว แถมยังต้องสั่งซื้อล่วงหน้าถึง 5 ปี ตัวอย่างในหัวข้อนี้ค่อนข้างน่าตกใจ เพราะเป็นบริษัทที่ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งแบบไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะมีรายการโทรทัศน์ที่นำเอาคุณค่าสามัญของบริษัทไปบอกเล่าให้ผู้คนรับรู้ พูดได้ว่าแค่นั่งเฉยๆก็มีคนแห่มาซื้ออย่างแท้จริง ผู้อ่านบางคนอาจเคยเห็นในโทรทัศน์กันมาบ้างแล้ว ตอนที่องค์การยูเนสโกขึ้นทะเบียนกระดาษสาญี่ปุ่นว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ รายการโทรทัศน์ก็พากันไปสัมภาษณ์ผู้ผลิตกระดาษสาหลายเจ้า หนึ่งในนั้นคือผู้ผลิตที่กระบวนการผลิตใช้เวลานานปีกว่าจะได้กระดาษสาออกมา พอคนดูโทรทัศน์เห็นแบบนั้น ก็แห่กันไปติดต่อขอซื้อจนของหมด แถมยังได้คำสั่งซื้อยาวเหยียดไปอีก 5 ปี โดยที่ตัวผู้ผลิตไม่ได้ทำอะไรเลย แน่นอนว่ากรณีนี้เกิดขึ้นได้เพราะรายการโทรทัศน์ล้วนๆ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ชี้ให้เห็นว่าข้อมูลส่งผลต่อพฤติกรรมการซื้อของผู้บริโภคแค่ไหน คุณจึงต้องให้ความสำคัญกับข้อเท็จจริง หรือเรื่องราวที่ยังไม่เคยบอกเล่าให้ลูกค้ารับรู้ ลองค้นหาดีๆ แล้วนำมาใช้ในการขึ้นราคาดูนะครับ ขนาดทีมงานยังตะลึง ฟูกนอนราคา 6 ล้านเยนขายได้ถึง 3 ชุด ผมขอแนะนำอีกตัวอย่างที่ได้ยินมาจากทีมงานของรายการโทรทัศน์อีกรายการหนึ่งครับ รายการที่ว่านี้อธิบายข้อมูลเกี่ยวกับการนอนหลับอย่างละเอียดก่อนจะเสนอขายฟูกนอนแห่งความฝันโดยโฆษณาว่าฟูกนอนแห่งความฝันเนี้ยจะช่วยให้คุณนอนหลับได้อย่างสบายที่สุด ด้วยความที่มันมีราคาแพงลิบ ทีมงานจึงไม่คิดเลยว่าจะมีใครยอมควักเงินซื้อ แต่ปรากฏว่ามีผู้ชมโทรเข้ามาสอบถามและสุดท้ายฟูกนอนราคา 6 ล้านเยนนี้ก็ขายได้ถึง 3 ชุด ทีมงานบอกผมว่าตอนนั้นเขาช็อกมาก ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีคนซื้อฟูกนอนราคาแพงหูฉี่แบบนั้นจริงๆ ที่ฟูกนอนนี้ขายได้ก็เพราะรายการโทรทัศน์ได้ช่วยบอกเล่าคุณค่าเฉพาะตัว ให้ผู้ชมที่ต้องการคุณค่าดังกล่าวรับรู้ และดูเหมือนว่าบริษัทผลิตฟูกนอนเองก็ใช้โอกาสนี้พัฒนาสินค้าที่ราคาแพงขึ้น ที่สำคัญทีมงานคนนี้ยังบอกผมด้วยว่าไม่แน่เร็วๆนี้อาจมีรายการขายตรงทางโทรทัศน์ที่ขายแต่ของแพงสุดๆแบบนี้เท่านั้นด้วย